นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชา ต่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คือ นะ พระกกุสันทะ โม พระโกนาคมนะ พุทธ พระกัสสปะ ทา พระสมณโคดม ยะ พระศรีอริยเมตไตร พระพุทธไตรรัตนญาณ พระพุทธเจ้า ซึ่งมีพระญาณแก้วทั้งสามในวันตรัสรู้ อันหมายถึง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณ อีกในหนึ่งหมายถึง ศีล สมาธิ ปัญญา มณีนพรัตน์ คือสมบัติแก้วเก้าประการ หรือโลกุตตรธรรมเก้า หรืออีกในหนึ่งหมายถึง สมบัติแห่งพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดประการ สีสหัสสะสุธัมมา หมายถึงพระธรรมของพระพุทธองค์ ที่มีสิริมงคล ความดีงาม แก่ผู้ปฏิบัติเป็นพันๆ ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ พุทโธ ทรงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ธัมโม พระธรรมของพระพุทธเจ้า สังโฆ พระสงฆ์ สาวกผู้ปฏิบัติตาม ยะทาพุทโมนะ กำลังแห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โดยนำพระศรีอริยเมตไตร ที่กำลังจะบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป พุทธบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า ธรรมบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม สังฆบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ อัคคีทานัง วรังคันธัง ด้วยกลิ่นแห่งความดีงาม ฟุ้งกระจายดุจไฟที่ลุกโชติช่วง สีวลี จะมหาเถรัง ขอนมัสการ พระสีวลีเถระเจ้า ผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ อหังวันทามิ ทุระโต ขอนมัสการ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งไกลและใกล้ ดังสังเวชนียสถานเป็นต้น อหังวันทามิธาตุโย ขอนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุทั้งหลาย ทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาล อหังวันทามิสัพพโส ขอนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกสถาน พุทธ ธรรมะ สังฆะ ขอบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปูเชมิ ด้วยเทอญ บทแผ่เมตตาปรับภพภูมิ สัพเพพุทธา พุทธังกำลังกล้า สัพเพธัมมา ธัมมังกำลังแกร่ง สัพเพสังฆา สังฆังกำลังแรง พลัปปัตตา ด้วยฤทธิ์แรงพระกำลัง ปัจเจกานันจะยังพลัง ขออัญเชิญพระปัจเจก อรหันตานันจะ มาช่วยเสกกับพระอรหันต์ เตเชนะ ให้เป็นวิมานแก้ว รักขัง ล้อมรอบ ครอบตัว พันธามิสัพพโส ป้องกันภยันตราย ขอความศักดิ์สิทธิ์ในการสวดมนต์และการสร้างบุญบารมีนี้ จงอยู่กับท่านผู้ฟังทุกท่าน